โอเคนะครับ ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ วันนี้เรามาอยู่ใน map Toilet Tower Defense นะฮะ <coughs> วันนี้เราจะมารีวิวตัว Titan Bunny นะฮะ ที่เราได้เมื่อ part ที่แล้ว เราก็ <coughs> โอเควางเลเพชอนเลยนะฮะ อ๋อ ค่าวาง600อ๋อเป็นไททัน <coughs> เราวางเลยไหมเอาเดี๋ยวเราเก็บตังค์ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราเก็บตังค์ก่อน <coughs> เราก็รอนะฮะ เอ้ย เรากดออโต้เลยดีกว่า ค่าวางก็ถูกมากเลยนะ600อ่ะ น้อยมาก อุ้ย วงกว้างเลยนะเนี่ย โอเค damage อยู่ขั้นแรกอยู่ที่500นะฮะ วง อู้30เลยเหรอ ไกลนะเนี่ย แล้วก็ cooldown 0.5 วินาทีนะฮะ ค่าอัพขั้นแรกอยู่ที่ 1,400 นะฮะ เราเอาไงดี เราจะอัพเลยไหม งั้นเราอัพไปเลยนะฮะ ตอนนี้ damage อยู่ที่ 1,080 นะฮะ ระยะ 35 cooldown 0.4 วินาที <coughs> damage เขาก็แรงนะ เขา piercing ด้วยนะ ใช่ไหม piercing นะ โอ้โห ขั้นต่อไป 4,500 แพงเอาเรื่อง <coughs> อ๋อ อัพขั้นแรกปุ๊บ จะมีการโจมตี2รูปแบบนะฮะ นี่เราอัพ เดี๋ยวเราอัพเรเพชอนก่อน <coughs> โอเคนะฮะ การโจมตี2รูปแบบก็คือ ยิงออกจากหัวกล้องแล้วก็ตรงกลางอ่ะ ใช่ไหม รูปแบบแรกจะยิงออกแค่ตรงกลางนะฮะ <coughs> แพงเลย แบบนี้คือเขาอัพแพงเลย <coughs> <coughs> โอเค อัพที่ทีนี่ตันเลยมั้งนี่ โอ้ยยังไม่ตันอีกเหรอ เราก็รอ เราอัพตัวอะไรดี เราควรอัพรีเฟชอนก่อนดีกว่า แต่ตังเราจะอัพตัวนี้ อุ๊ย หลับ ไม่กันซีซีเลยเหรอ ตัวนี้ไม่กันเลยเหรอ โห AOE โอ้โห โหโกงอ่ะโอ้ยโกง โกงจริง โกงจริง <coughs> อันนี้โกงละ damage อยู่ที่ 2,250 ระยะเท่าไหร่อะ ระยะน่าจะ 43 นะ น่าจะ 43 แต่ว่าได้ buff เป็น 43 43.2 หรือไม่ก็ 40 อะ ไม่แน่ใจ น่าจะ 40 นะ ใช่ใช่ 40 40 แล้วก็ cooldown 0.25 วินาที ข้ามขั้นต่อไป 5,000 เอ้ย 10,000 สิ ไม่ใช่ 5,000 มา เราอัพเรเพชอนตันแล้วนะคะ ตัวแบกตัวใหม่ เลเวล 3 มีการโจมตี มีการโจมตี 3 รูปแบบ นั่นคือมีวง AOE ซึ่งไม่รู้ปล่อยจากไหน <coughs> มา อัปเกรด <coughs> ยังอัพไม่ได้นะ ค่าอัพแพงจริง อันนี้แพงจริง <coughs> 10,000 ก็คือ ขั้น 10,000 ก็คือตันเลยเนี่ย ใช่ไหม น่าจะตันเลย <coughs> เราควรอัพอีกขั้นนะเนี่ย ไออัพซันต้า หรือเราควรวางเลเพชอนเพิ่ม เอาโอเค งั้นเดี๋ยว ได้เท่าไหร่นะ 1,500 อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราอัพ titan bunny นะฮะ เฮ้ย อย่า โอเค โอ้ เสียดายกันซีซีไม่รู้กันได้หรือเปล่านะ ตัวนี้ยิงแล้วตัวนี้หลับก็คือกันไม่ได้ มันไม่ยิง ต้องวางแล้วแหละ เว็บหน้าสคริปต์เร็วๆ เอาแล้วเลือดมัน 400,000 แล้วอะ เลือดเริ่มเยอะละ เราเริ่มเอาไม่ไหวแล้ว โอเค ตันแล้วนะฮะ damage อยู่ที่ 5,000 ระยะ เท่าไหร่นะ 55 cooldown 0.2 วินาที โอ้โห วงกว้างนะเนี่ย งั้นเดี๋ยวเราลองวางตัวนี้แบบ ทั้งเซิร์ฟเลยดีกว่า ไม่รู้จะไหวหรือเปล่า Leprechaun เราเก็บไว้ก่อนดีกว่า เอาไว้ตัวหนึ่งอะ เอาไว้ buff ระยะตัวหนึ่ง <coughs> อัปเกรดไป วางอีกตัว <coughs> โดยรวมก็ถือว่าเก่งนะ และนี่ก็คือ Titan Bunny Man 4 เลเวลนะฮะ เลเวล 1 ก็คือไม่มีอะไรเลย ก็คือแบบยิงแค่ตรงกลาง เลเวล 2 ก็เริ่มมี piercing แล้ว piercing จะเป็นตรงตามันนะ หรือเปล่า ใช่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  แล้วก็มีหูกระต่ายขึ้นมา เลเวล 3 ไม่มีอะไรต่างจากเดิม มีแค่วง AOE นะฮะ แล้วเลเวล 4 ที่มี jetpack อยู่ด้านหลังนะฮะ ก็มีประมาณนี้ 4 ตัว เราก็อัพให้ตันเลย เราย้ายที่เลเพชอนดีกว่า นี่มาตรงเนี้ยดีละ เรารอนะฮะ รอเงิน โอเค 4,000 อ่ะ เอาตัวนี้ไปก่อน เอ๊ะ ไม่เอา เดี๋ยวเรารอเก็บ 10,000 แล้วก็อัพเลยนะฮะ <coughs> เดี๋ยวถ้าจะลงจริงควรมีพวกโดรนพวก medic นะฮะ เพราะว่าตัวนี้มันหลับง่ายอยู่นะ ก็คือถ้าจะให้มันหลับยากอ่ะ ก็คือต้อง ยังไงอ่ะ <coughs> คือต้องวางให้มันเยอะๆอ่ะ เพราะว่ามัน จะได้ฆ่าให้หมดก่อน มันจะได้เคลียร์ wave ให้เสร็จก่อน เนี่ยดูก็รู้เลยว่า อันไหน piercing น่ะ วงไอเลเซอร์สีม่วงอ่ะคือ piercing นะฮะ ส่วนเลเซอร์ขาวก็ไม่รู้เหมือนกันคืออะไร ไม่รู้ เราวางได้ก็ได้ก็ไม่ชิดกันมากนะ ก็ไม่ได้ชิดอะไรขนาดนั้น <coughs> ค่าอัพแพงแพงแพงอยู่นะ 10,000 จริงๆมันอาจจะไม่ได้แพงสำหรับคนอื่นหรอก แต่ผมว่าแพงเพราะว่า คือผมคือคน main ใช้อะไรนะ คน main ใช้ เลเพชอน มันก็เลยไม่จับมันค่าอัพมันไม่แพง มา บอสทอยเล็ต 3.0 ยิงไหม ไม่ยิงเลยเหรอ อ้าว ไม่ยิงเลย ก็ดี 700,000นี่ชิวๆนั่นน่ะ โอ้โห ชิวมาก เราก็รอนะฮะ โอเค ตันแล้วนะฮะ 3ตัว ซานต้านะ เริ่มไม่ชิวละ ทำไมมันเป็นแบบนี้ อย่านะ โอเค ได้ละ ได้ละ ก็อัพ วาง วาง ตัวนี้ต้องวางนะ วางแล้วก็อัปเกรด ดูทรงแล้ว สแปมวางแล้ว หลับ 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 ครั้งเดียวหลับเลย ไม่มีกัน ไม่มีกันอะไรทั้งนั้น หรือเปล่า หรือกันก็ไม่รู้ ยังไม่ตื่นอีก เอาตื่นละ แต่ตื่นเร็วอยู่นะ เขาตื่นเร็วอยู่นะ <coughs> ทั้ง AOE ทั้ง Piercing โกงมาก OP OP Overpower <coughs> โอเค มา แล้วเราก็จะวางตรงนี้ตัวหนึ่ง เพราะมันเป็น Piercing <coughs> นี่ ยิงทะลุเลย มันวางด้านหลังได้อีกตัวไหม ได้อยู่นะ เมื่อกี้เห็นเหมือนได้อะ นี่ไงได้ เราอัปเกรดไปก่อน เคตันแล้วนะฮะ แล้วก็อีกตัว เฮ้ย เฮ้ย อย่านะ อย่ามาแพ้เว็บนี้นะ โอเค <coughs> ก็คือเราจะวางไว้พยายามวางไว้ในวงเลเพชอนนะฮะ ได้อีก2ตัว หลับแล้ว โอเค ตัวตรงนี้ <coughs> เดี๋ยวเราหาที่วางอีกตัวเลยดีกว่า ไว้ตรงนี้ตัวหนึ่ง โอเค เรายังไม่ได้ทวนค่าอัพค่าวางเลย <coughs> ค่าอัพค่าวางก็คือ600 แล้วก็ค่าอัพขั้นแรก 1,400 ขั้นที่2 ก็ 4,500 แล้วก็ขั้นที่3 10,000 นี่เราจะบวกกันได้ 2,000 6,500 16,500 นะฮะ ใช่ไหม ใช่ 16,500 เพื่อที่จะอัพ1ตัวให้ตันนะฮะ ก็เอา 16,500 คูณ3 โอ้โห อันนี้คือ เดี๋ยวกันนะ อันนี้คือเราเล่นเกมใช่ไหมเรามาเล่นเกมใช่ไหมใช่ไหม แล้วทำไมต้องสอนแล้วทำไมต้องบวกลบคูณหารด้วยเนี่ย คูณ3ก็อยู่ที่ 49,500 แพงมาก โอเค ตันแล้วนะฮะ กี่ตัวนะ12ไม่ใช่ 11 ตัว 11 ตัวครบแล้วนะฮะ โอ้ <coughs> ตัวนี้ก็ถือว่าโหดนะ เก่งเลยนะ เก่งเลยนะตัวนี้ อันนี้มันจะขายได้เท่าไหร่อ่ะ 6,850 ใช่ไหม เดี๋ยวเว็บหน้าเราค่อยขายละกัน มันได้ประมาณ 20,000 มันตัวละ 6,000 7,000 มา เราต้องวางรีเพชอนอีกตัวนะเนี่ย โอเคได้ ได้ตัวหนึ่งนะนี่หรือเปล่า ได้แค่ตัวเดียวใช่ไหม ทำไมวางไม่ได้ เออ มีตรงไหนได้อีกไหม ได้ไหมเออได้ เบียดกันวาง เบียดกันวาง เออเฮ้ยได้3ตัว <coughs> titan bunny 14 ตัวนะฮะ มาดูซิว่าจะผ่านได้ไหม แต่น่าจะต้องหยุดตอนเว็บ5758นะฮะ ก็ตอนนี้ก็ยังไหวอยู่นะ ก็เก่งเลยนะ นี่ขนาดมันน่าจะกันไม่ได้เลยอะกันหลับไม่ได้เลยอะ <coughs> ตัวเนี้ยข้อดีคือวิธีการเช็คอะมันเช็คง่ายว่าตัวไหนอัพตันตัวไหนอัพไม่ตัน ไม่เหมือนเลเวชอน เหมือนกันทุกประการ เพราะตัวเนี้ยคือถ้ายังไม่ตันอะมันจะไม่มี jetpack ด้านหลัง ใช่ไหม มา แล้วเราก็จะรอ เว็บ รอจบเลยอะรอจบเลย เว็บที่55แล้วนะฮะ เฮ้ย กรีดมาแล้ว กลิดกลิดกลิดโอ้ยอุ้ยกิดกลิดตุยง่ายกิดตุยง่าย2 ล้าน 1 2 3 4 ตัว 56เราหยุดก่อนดีกว่า <coughs> เราหยุดเลย ไม่น่าไหวนะเนี่ย ต้องหยุดเว็บ55แหละ ดูทรงละ โอ้โห หลับรัวๆเลย หลับอย่างเดียวเลยอะ หลับเยอะมากเลยก่อน ไม่ อย่าแพ้นะ อย่ามาแพ้เว็บนี้นะ อย่าพึ่งนะ เล่นตั้งนานนะ <coughs> เฮ้ย skip ได้ skip ได้อยู่ <coughs> เอาเลย นี่ แล้วก็จะมีตัวเล็กนี่ ตัวอย่างเล็กเลือดเท่าไหร่อะ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน ฮะ 900,000เนาะ โอเค เอามาทำไมเนี่ยบอสเลือด เอ้า <laughs> ตายง่ายมาก <coughs> เว็บ58เป็นเว็บที่50ขึ้นที่ง่ายที่สุด ใช่ไหม ใช่ จำได้อยู่มันง่ายที่สุด โอเค แล้วก็รอ skip wave เลยนะฮะ <coughs> แต่เรายังไม่ skip เดี๋ยวเราต้องรอให้เขาตื่นทุกตัว ตื่น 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 เออ <coughs> พร้อมรับ 2 นาทีไททัน พร้อมรับ2 นาทีของลาบิดและปิดทอยเล็ต <coughs> เรายัง skip ไม่ได้ เพราะยังมีบอส Scientist Toilet อยู่ <coughs> โอเคเขา Scientist Toilet ทำหลับไป2ตัวแล้วนะฮะ เห็นอยู่ เอ้าจบแบบง่าย เฮ้ย อีเวลเว็บก่อนนะ <laughs> โห8 ล้านเลยเหรอ 8 ล้าน บ้าไปแล้ว เลือดอย่างเยอะเลย ร้อยพันหมื่นแสนล้าน เออ 8 ล้าน <coughs> 8 ล้านเราไม่ไหวเหรอ เราต้องไหวสิ <coughs> แล้วไม่ได้มีแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะ มีอีกตัวนะ เว้ย ไม่นะ 8 ล้าน ตัวนี้ไม่ไหวเหรอ เอาสติลเดนมา มีอีก <coughs> โอ้ย จะได้ไหมเนี่ย โห นี่แค่นี้นะเนี่ย นี่ยังไม่ใช่บอสนะ <coughs> จะไหวเหรอ มารัวๆเลย1.9 ล้าน ลาบิดแลบบิดมาแล้ว 11 ล้าน <coughs> เอาจริงๆนะ ใครมีเลเพชอนใช้เลเพชอนไปดีกว่า อุ้ย เดินเร็วมาก เดินเร็วมาก เราต้องให้มันหยุดตีด้วย เพราะถ้ามันไม่ได้โดนใช่ไหม มันตีแน่ มันยังไงมันก็ตี ไม่ตีเหรอ งานเข้าละ เฮ้ย แพ้ ไม่ อันนี้แพ้ โอ้โห <laughs> เล่นตั้งนาน ก็คือตัวนี้ก็ไม่ไหว ไม่ไหวอยู่ดี ไม่ไหว ต้องใช้เล็บ โอ้โห ไม่ไหวนะฮะ วันนี้ก็คือ อันนี้ยังไม่ไหวอะ ตัวอีเวนต์มันยังไม่ไหวอะ โอ้โห เอาเปิดก่อนนะ โอ้ ลาดบันนี่ โอเคนะฮะ เราก็เดี๋ยวเราไปสุ่ม มาสุ่มเลยนะฮะ สุ่มเลย โอ้ ไม่ได้ต่างอะไรกันเลย โอเค สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะ มีเพียงเท่านี้นะฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ไปละไปละ